ท่านผู้ชมคะกรณีภูพระนางรีสอร์ทก่อนหน้านี้หลายท่านคงเคยได้ยินข่าวนะคะซึ่งมีนักท่องเที่ยวเองก็มาแจ้งความดำเนินคดีหลายรายด้วยกันล่าสุดนะคะท่านผู้ชมคะก็มีในส่วนของตัวบริษัททัวร์ด้วยกันเนี่ยนะคะมาแจ้งนะคะว่ามีพฤติกรรมนะคะของบริษัททัวร์บางแห่งที่มีลักษณะคล้ายภูพระนางรีสอร์ทก็คือมีการขายแพ็กเกจทัวร์ราคาถูกพิเศษนะทำให้คนไปซื้อเยอะนะคะแล้วก็ดูท่าทีว่าจะไม่สามารถดำเนินการให้บริการตามจำนวนยอดที่ขายทัวร์ได้ เรื่องนี้นะคะก็มีการแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวด้วย วันนี้นะคะเราได้กราบเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวค่ะท่านพลตำรวจตรีอภิชัย ธิอามาตย์นะคะให้เกียรติมาพูดคุยเรื่องนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์เจษฎาก็จะได้ช่วยเสริมในแง่ของกฎหมายด้วยนะคราวนี้ในส่วนของท่านผู้การอภิชัยนะคะเบาะแสตรงนี้นะคะที่บอกว่ามีบริษัทที่มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกันเป็นลักษณะยังไงคะท่านผู้การคะ
ครับคือ สืบเนื่องนะสืบเนื่องมาจากเมื่อปี ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ประมาณเดือนตุลานะครับก็ได้มีบริษัทภูพระนางรีสอร์ทนี่นะครับขายแพ็กเกจทัวร์ให้กับนักท่องเที่ยวราคาถูกนะฮะ 2,590 บาทโดยนะฮะโดยในนั้นก็บอกว่าพักโรงแรมนะครับแล้วก็มีล่องเรือมีอะไรนะครับพอถึงวันจริงก็ไปคือนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้ไปตามที่โฆษณาไว้นะฮะ
ค่ะ
ก็มาแจ้งความนะครับ ที่กองบังคับการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับแล้วก็ตามสถานีตำรวจต่างๆที่เกิดความเสียหายนะฮะ จนกระทั่งต่อมานะครับ เราก็สามารถติดตามจับกุมตัวนะผู้กระทำความผิด นะฮะเจ้าของบริษัทภูพระนางได้นะฮะก็ดำเนินคดีส่งดำเนินคดีต่อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เฝ้าติดตามนะครับติดตามผู้ร่วมกระบวนการอะไรต่างๆนะฮะมาโดยตลอดนะครับ ตัวนี้ในทางการสอบสวนเนี่ยนะฮะที่จะออกหมายได้ก็ยังมีเหลืออีกคนสองคนนะครับที่เป็นผู้หุ้นส่วนร่วมกันนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งกำลังดำเนินการติดตามอยู่ แต่ก็ยังมีกลุ่มของ ก็เรียกว่าเป็นเซลล์นะครับเป็นเซลล์ที่ขายพวกนี้นะครับ คือบางคนเนี่ยเมื่อบริษัทนี้ก็โดนยุบโดนปิดไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็อาจจะมา จดทะเบียนเปิดบริษัทนะครับ
อ๋อทำเองเหรอคะท่าน
นะธุรกิจท่องเที่ยวใหม่นะครับเพราะว่าเขารู้เส้นทางรู้อะไรต่างๆดีที่จะติดต่อกับที่พักโรงแรมเพื่อจะทำใหม่ต่อได้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ ไปขอจดทะเบียนกับ สำนัก ธุรกิจนำเที่ยวนะครับของกรมการท่องเที่ยวนะฮะซึ่งได้รับอนุญาตก็ไปเปิดบูธตามงาน นะครับที่จัดอย่างที่การท่องเที่ยวจัด
ค่ะ
นะครับที่เมืองทองธานีเอง
ก็ไปขายแพ็กเกจเหมือนภูพระนางเลยใช่ไหมคะ
ครับผมไปขาย ครับผม หรือตามห้างสรรพสินค้าต่างๆเองด้วยก็มีฮะ
ถ้า ค่ะ คือถ้าฟังอย่างที่ท่านผู้การอภิชัยพูดนะหลายๆคนเริ่มนึกภาพตามแล้วนะอาจารย์เจษฎาว่าก็ต้องมีคนหลงเชื่อนะถ้าแพ็กเกจน่าสนใจราคาไม่แพงแล้วก็โอ้โหไปเที่ยวภาคใต้ใครจะไม่อยากไปเดี๋ยวเราชมข่าว
ครับ
15 นาฬิกากันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาติดตามว่าในเมื่อมีพฤติกรรมเช่นนี้เกิดขึ้นนะคะทางตำรวจท่องเที่ยวเตรียมระวังภัยให้กับประชาชนอย่างไรหรือว่าในแง่ของกฎหมายนะคะเราจะมีการดำเนินการทางกฎหมายกับบริษัทเหล่านี้ได้อย่างไรเพราะหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเขาทำผิดหรือยังเนี่ยหรือว่ามีแววที่จะทำผิดเราทำอะไรได้ไหมนะคะหลังข่าว 15 นาฬิกาติดตามเรื่องนี้กันต่อค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ 15 นาฬิกาติดตามชมทันข่าวจากไทย PBS นะคะ คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ประชุมติดตามผลการดำเนินการของแต่ละฝ่าย โดยเฉพาะการสั่งระงับ 8 โครงการ และการเตรียมพร้อมประกาศมาตรการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลคู่ละ 80 บาทในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะ
กลับเข้าสู่รายการสถานีประชาชนค่ะท่านผู้ชมคะเรากำลังพูดคุยอยู่กับท่านพลตำรวจตรีอภิชัย ธิอามาตย์นะคะผู้บังคับการตำรวจท่องเที่ยวเกี่ยวกับกรณีของพฤติกรรมบริษัทที่เกรงว่าจะทำเลียนแบบภูพระนางรีสอร์ทที่จังหวัดกระบี่ก่อนหน้านี้ที่มีการขายแพ็กเกจราคาถูกพอถึงเวลาควรซื้อแล้วก็ไปเที่ยวจริงกลับไม่สามารถดำเนินการได้คราวนี้ในบริษัทที่มีการร้องเรียนมาว่า เกรงว่าจะไม่สามารถดำเนินการได้ตามแพ็กเกจที่โฆษณาไว้ตรงนี้ทางตำรวจท่องเที่ยวมีวิธีที่จะแนะนำประชาชนยังไงได้บ้างไหมคะท่านคะ
ครับ ในส่วนของประชาชนที่มาใช้บริการหรือมาซื้อแพ็กเกจทัวร์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้ ตรวจสอบหรือว่าดูที่บูธขายว่าเขามีใบอนุญาต ของการประกอบกิจการธุรกิจนำเที่ยวถูกต้องไหมขอดูใบอนุญาตก็เลยนะฮะว่าชื่อนี้ตรงกับบูธที่เขาตั้งไหม
ค่ะ
แล้วก็ดูนะครับรายการท่องเที่ยวเขาเนี่ยนะฮะ ว่ามันเป็นไปได้ไหมนะครับ
ค่ะ
กับราคาที่เขาเสนอมานะฮะ บางครั้งเนี่ยรายการอาจจะดูสวยงามเลิศหรูนะฮะแต่ว่าเมื่อเทียบกับราคาแล้วมันอาจจะต่างกันเยอะนะฮะเราก็ต้อง
หมายถึงเหลือเชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหลือเชื่อเนี่ยฮะเราก็ต้อง ใช้ดุลพินิจนิดหนึ่งว่าเอ๊ะมันไม่น่าเป็นไปได้นะฮะ
ถ้าเกิดสมมุติท่านผู้การคะอาจารย์เจษฎาคะถ้าเขาอ้างว่าอ๋อมัน
อืม
low season ฝรั่งไม่มาพี่เลยเอามาขายถูกๆได้ถ้าประมาณ
อื ม อืม
พูดประมาณนี้เราจะเชื่อได้ไหมคะท่านคะถ้าเขาโน้มน้าวใจอย่างนี้
ครับในกรณีที่มีหลายบริษัทติดกันเนี่ยนะฮะเราก็อาจจะเปรียบเทียบ
ค่ะ อ๋อ
นะเปรียบเทียบแต่ที่เดียวกันเนี่ยนะฮะสถานที่เดียวกันเนี่ยที่กระบี่ที่อ่าวนางเนี่ยอีกที่หนึ่งทำไมเอ๊ะทำไมราคาเท่านี้ ที่ทำไมราคาถูกนะฮะมันต่างกันตรงไหนเอามาดูที่อ๋ออันนี้ไปเรือยอชต์อันนี้ไปเรือหางยาวนะฮะ
<laughs>
โอเคงั้นได้แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นอย่างอื่นที่มันเท่ากันอย่างเงี้ยนะฮะมันคงเป็นไปไม่ได้ถึงจะ low season high season เนี่ยนะฮะก็ต้องพิจารณากันนิดนึงก่อนนะครับนะฮะ
ค่ะแต่ในกรณีนี้อาจารย์เจษฎาคะ
ครับ
หลายคนบอกว่าในแง่ของกฎหมายสามารถทำอะไรได้บ้างไหมคะหรือต้องรอให้เขา หลอกเราสำเร็จก่อน <laughs> คือเราต้องไปแล้วไม่มีทัวร์เหมือนภูพระนางถึงจะมาดำเนินการได้หรือไม่หรือว่า
ครับ
มันต้องเสี่ยงลุ้นขนาดนั้นเลยไหมคะอาจารย์
ครับ ถ้า โดยปกติเนี่ยความผิดมันจะสำเร็จต่อเมื่อเขาได้เงินไปนะครับ
อ๋อ
นั่นถือว่าเป็นความผิดสำเร็จแล้วนะครับทีนี้
ค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่เดินทางไปใช้แต่ถ้าเราโอนเงินให้เขาแล้วก็ถือว่าสำเร็จตกลงกันแล้วอ๋อ
ครับ ครับแล้วถึงเวลาปุ๊บไม่ได้ไปเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการ
ครบองค์ประกอบนะ
ครบองค์ประกอบในความผิดเรื่องการฉ้อโกงไปได้แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ ถ้าเป็นบริษัทพวกนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจก่อนก็คือว่าตรวจดูว่าเขามีทะเบียนกับการท่องเที่ยวไว้หรือเปล่าถ้ามีอันนั้นก็แสดงว่าอย่างน้อยสุดก็มีเงินประกันอยู่ที่นั่น
ครับ
กับกรมการท่องเที่ยว
ครับอย่างน้อยที่สุดเวลามีปัญหาเนี่ยก็ยังได้เยียวยาอยู่
ค่ะ
ชดเชย
บ้างบางส่วนนะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้ทัวร์แบบนี้นะก็จะขายเยอะๆนะฮะเพราะมันจะคุ้มกับไอ้เงินที่ไปวางประกันเอาไว้นะฮะ สิ่งที่น่าจะตรวจสอบอีกอันหนึ่งก็คือตรวจสอบกับโรงแรมหรือสถานท่องเที่ยวนะฮะที่เขาอ้างเอาไว้นะฮะลองไปตรวจสอบดูว่ามีบริษัทนี้เนี่ยเขาไปจองไว้หรือเปล่าจองไว้เท่าไหร่นะครับจองไว้เมื่อไหร่นะครับ
อ๋อ ก็ดีนะถ้าเขาบอกว่ายังไม่มีจองอะไรเข้ามาเลยนะบริษัทนี้พี่เช็คแล้วไม่มีเลย
ครับ ลองโทร ลองโทรไปสอบถามดู
นั่นหมายความว่า
ครับ
อันนั้นต้องระวังไว้แล้วครับ
เตือนภัยละมัน
อ๋อนี่แสดงว่าเวลาเราไปติดต่อซื้อทัวร์นะฮะอาจารย์เจษฎาท่านผู้การคือ ให้ถามก่อน
ครับ
แล้วขอใบปลิวออกมาข้างนอกก่อน
ครับครับอย่าเพิ่ง
อย่า
ครับอย่าเพิ่ง
จ่าย
เพิ่งจ่ายเงิน
จ่ายตังค์
เงิน
แล้วบอกตัดสินใจนาทีนี้3 แถม 1
อ่า
บอกเดี๋ยวขอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวพี่ไปดูเงินว่าพอไหมแล้วเราออกมาเรารีบกด1133หรือ
อ่า
ครับ
ครับ
Google ว่าโรงแรมนี้เบอร์อะไรอย่างนั้นได้ไหมคะท่าน
ได้ครับเสี่ยงน้อยคือยอมอย่าไปเสียดายนะครับเพื่อความปลอดภัยดีกว่า
โอ้ อื
นะฮะเสียเวลาสักนิดนึง
ม ค่ะ
ดึงเวลาไว้สักหน่อยนึงเพื่อได้ตรวจสอบให้ละเอียดว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าโรงแรมนี้เขารับจองบริษัททัวร์นี้ไว้หรือเปล่าเมื่อว่าช่วงนี้ถึงช่วงนี้อะไรเงี้ยนะ
อืม
เขาจะได้ก็ยืนยันมาเราจะได้
อืม
นะครับชัดเจน
ค่ะ ได้
อย่างน้อยก็มีโรงแรมนอนแล้วนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> นะแต่ว่าไม่
สำคัญเรื่องที่พัก
ถ้าเกิดเรากลับมาแล้วบอกเขาว่าพี่บริษัทพี่ยังไม่เห็นจองเลยหนูโทรเช็คโรงแรมเมื่อกี้นี้เขาบอกโอ๊ยน้องพี่ยังไม่จองหรอกจนกว่าน้องจะซื้อพี่สิพี่ถึงจองพี่จะจองก่อนแล้วไม่มีแขกไปพัก
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้
ไม่ได้หรอกครับ
อย่างนี้ไม่แน่นอนนะฮะ
กำหนดการในการท่องเที่ยวเนี่ยเขากำหนดไว้แล้ววันไหนวันไหนถ้าไม่ได้จองโรงแรมนะฮะโรงแรมไม่มีที่พักให้เนี่ยยุ่งเลย
ครับ ครับ ไม่มีพักยิ่งยุ่งเลยครับ
เอ๊ะ Pook ถามทั้งสองท่านอย่างกรณีบางครั้งเราเห็นบริษัททัวร์ที่เขาบอกว่า เลือกวันไปได้แต่เขาให้เป็นช่วงเดือน ช่วง low season กรกฎาสิงหากันยาแต่ต้องแจ้งล่วงหน้า7วันประเภทที่ไม่ต้องลงระบุวันโอ้ยอย่างนี้ยิ่งเสี่ยงไหมคะอาจารย์
พวกนี้จะต้องมี contract ยังไงก็ต้องมี contract มีสัญญากันไว้นะครับแล้วก็ตรวจสอบได้ว่ามีสัญญากันไหมตกลงกันไหมว่าแจ้งห้องพักภายใน7วันเท่านั้นเอง
อ๋อ
นะครับ
ใช่ใช่ถ้าจะแจ้งด่วนอย่างนั้นก็น่าจะ
ครับ
มีโควต้าไว้ว่าบริษัทนี้ส่งมาต้องมีห้องใช่ไหมคะ
ครับ ก็มีโควต้าเขาไว้แล้ว ครับ
แล้วถ้าเกิดประชาชนนะอยากจะร้องเรียนหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะท่านผู้การคะตำรวจท่องเที่ยวของเรามีหมายเลขฮอตไลน์ที่จะช่วยแนะนำการถูกหลอกได้ไหมคะท่านคะ
ครับ ครับก็หมายเลข1155นะฮะ 1155โทรไปได้เลยนะครับตลอดเวลานะครับจะสงสัยว่าบริษัทนี้
ค่ะ
ช่วยมาตรวจสอบทีหรือว่าสงสัยพฤติการต่างๆเนี่ยนะฮะก็แจ้งได้นะฮะเราก็จะไปร่วมกับสำนักทะเบียน การท่องเที่ยวเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยไปร่วมตรวจสอบนะครับให้นะครับครับ
ค่ะ แล้วท่านผู้การอยากจะฝากถึงบริษัททัวร์ยังไงบ้างไหมคะช่วงนี้ก็ low season ด้วยนะคะ
ครับคือประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่โชคดีนะครับมีธรรมชาติที่สวยงามนะครับป่าเขาลำเนาไพรทะเลสวยนะครับประชาชนอัธยาศัยดีนะครับการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นสิ่งดึงดูด อันดับต้นๆ ของชาวโลกเลยนะฮะที่ประเทศอยากมาประเทศไทยเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นบริษัทนำเที่ยวนะฮะ ก็ควรจะดูแลนักท่องเที่ยวดูแลลูกค้านะครับอย่าไปหลอกลวงเขากระทั่งคนไทยเองเนี่ยนะฮะว่าอย่าไปหลอกลวงเขานะครับเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะฮะที่เขาอยากไปเที่ยวนะครับโดยเฉพาะถ้าคุณมีตั้งถิ่นฐานอยู่ในจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะฮะ คุณจะต้องทำให้มันดีนะครับเพื่อคนจะได้ไปเที่ยวจังหวัดคุณนะฮะไปเที่ยวสถานที่ที่คุณอยากให้เขาไปเที่ยวนะฮะก็จะมีรายได้ให้กับในจังหวัดในพื้นที่ด้วยนะฮะ ก็ขอให้ช่วยนะครับช่วยกันนะฮะดูแลนักท่องเที่ยวนะฮะแล้วก็สร้างความสุขให้ท่องเที่ยวนะฮะอย่าไป เห็นแก่นะครับรายได้ที่ไม่ถูกต้องนะครับครับ
ค่ะคืออย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าส่วนรวมนะคะ
ครับครับ
ค่ะเราก็ช่วยกันนะคือความจริงถ้าจะบอกว่า low season ก็ไม่ถูกนะคะเพราะว่าบางพื้นที่ high ตลอดปีเหมือนกันนะเต็มตลอดปีฉะนั้นก็เราช่วยกันดูแลนะคะ
ครับ ครับ ครับประเทศไทย โชคดีนะครับครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณท่านผู้การวิชัยแล้วก็ขอบคุณอาจารย์เจษฎาอย่างสูงเลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะช่วง